ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับโอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะดำเนินการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023โซนโมบายกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับจะดำเนินการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอขออนุญาตพูดถึงฟุตบอลโลกก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับฟุตบอลโลกเมื่อคืนนะผมก็เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาครับผมที่เอาชนะทีมชาติโคลอร์เซียไป3ประตูต่อศ เข้าไปน Re ั่งรอในรอบชิงชนะเลิศแล้ว่นองนะครับและก็คืนนี้นะคนจะมีการทําการแข่งขันก็คือทีมชาติฝรั่งเศสนี่ผมจะเปิดศึกแข่งขันกับทีมชาติโมร็อกโกนี่นะครับก็ทุกคนคิดว่าจะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสหรือทีมชาติโมร็อกโกนีผมที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติอจีนีนาก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคิดว่าโมร็อกโกจะไปเจอจีนีนาหรือเปล่าหรือว่าฝรั่งเศสจะเข้าไปก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคก็กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อทุกคนกรปะ่าาาทกไวจ อัปเดตข่าวสารสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนี้นะครับก็จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างจะมีแพ็กไหนกันบ้างหรือนักเตะคนไหนกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยลนนแลวกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดซับสไคร้เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากไ้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมอีฟุตบอลที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง55%เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ โอเคครั okay. บด้วยยางบอกไว้นะครับว่าคลิปนี้นะครับจำการพูดถึงในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับก็อ,อย่างที่รู้กันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับเป็นวันพฤหทุกคนจะมีการปิดอัปเดตกันปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับได้มีการประกาศมาว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เวอร์ชันของ2.3.0ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับได้มีการประกาศเพิ่มเติมมาแล้วว่าจะยังไม่มีการอัปเดตครั้งใหญ่นะทุกคนหรือว่าจะมีการเลื่อนการอัปเดตครั้งใหหญ่รือ เลื่อนการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ไปก่อนในทุกคนเพราะว่าทางตัวเกมเออกมาประกาศนะครับว่าเขาเจอปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งทําให้ไม่สามารถอัปเดตครั้งใหญ่ได้ในวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นการปิดอัปเดตแบบปกตินะผมก็ปิดตั้งแต่9โมงเชา้าจนถึง15นาฬิกาโดยประมาณนะครับโอเคทุกคนก็มาดูนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องเจอคือเหมือนเดิมทุกคนเข้าเกมมาปุ๊บก็เจอกับในส่วนของ็ออินโบนัสครับวันนี้ก็ รับไป60,000 GP แล้วก็50อีเฟื่อนคอยหรือว่า50ทอในวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับต่อด้วยในส่วนของสเปเชียลล็อกอินโบนัสครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ใจนะครับว่าจะมีมาเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้นะครับอันที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับมันจะหมดอายุในวันพรุ่งนี้พอดีหรือว่าวันที่15พอดีนั่นเองทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับมาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างนะครับก็สรับแพ็กนักเตะก็อยยร้กัันนะคคคบวเลื2ด สำหรับแพ็คแรกก็คือแพ็คของตำนานอีพิกนะทุกคนก็สัปดาห์ล่าสุดเป็นอีพิกของเซาท์อเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้นะครับมีเดียโก้มาราโดน่าเป็นอีพิกบิ๊กทาง์มทุกคนกาเบียบาติสุต้านะครับแล้วก็ดินิสันตำนานของทีมชาติบราซิลนี่นะครับอันนี้คือแพ็คที่จะหายไปในวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดยนในหัวแลวก็แพ็คที่จะเข้ามาใหม่นะครับในส่วนการคาดการก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสำหรับการคาดการก็คือช่วงนี้นะครับมันคาดการค่อนข้างยากทุกคนก็เดี๋ยวจะมาบอกเห ก็สัมปิโซการคาดการก็คือสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการหรือว่าให้ข้อมูลมาประมาณเดิมก็นําทับโดยสตตนโควิดนะทุกคนจากทีมชาติซเซอร์เบียนะครับซเฟนเจอราจากอังกฤษทุกคนเลยก็คาริสปูโยจากทีมชาติสเปนนี่นะครับอันนี้คือสื่อต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศให้การคาดการมานะครับเพราะว่าที่ผมบมอกไปก็คือมันทาการคาดการค่อนข้างยากก็เพราะว่าในส่วนของ3ตํานานรูปแบบใหม่ที่ในภาพประมวลทุกคนหรือว่า3คนนี้นะครับ มันมาำเิการได้เปิดกันแล้วครบทั้ง3คนแล้วทุกคนหรือว่ามากันหมดแล้วนะทุกคนก็เหลือแค่สตอยโควิดเท่านั้นที่ยังไม่มาทุกคนก็ดำเนินการคาดการณ์แล้วกันนะครับว่าอาจจะมาในวันพรุ่งนี้นะทุกคนับส่วนของสตอยโควิดเจอรัตและคาริสโปูโยอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงพรุ่งนี้9ก้าโมงเช้าจะดำเนินการอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนมากันบ้างทุกคนก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตำนานที่จะเข้ามาใหม่หรือว่าตำนานเพิ่มเติมผมก็เข้ามาอาออออ่่่งงแนนนแนนตตว้ตรคื ต้องรอการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชัน2.3.0นะครับก็อาจจะมาเป็นลุงรุมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นรูมินิเก้ประมาณนี้นะครับผมก็ใครคิดถึงรูมินิเก้กันบ้างก็ลงคองมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวนะครับอย่าให้ลุงรุมกลับมามากๆเลยผมก็ถ้าเป็นค่าพลังหรือว่าสไตล์เหมือนภาคที่แล้วจะดีมากๆสำหรับในส่วนของลุงรุมหรือว่าคาวไฮรูมินิเก้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของเพชฌฆาตแพ,พรกซิบอย่างมาโกฟานบาเทนคนนี้ก็เป็นน้ำหนานที่น่าสนใจมากๆในภาคที่แล้วนะคนนี้ก็ย้ำว่า ที่ผมขึ้นให้ดูนะครับเป็นเพียงภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับก็สำหรับนักเตะํานานใหม่นะครับก็เข้ามาอย่างแน่นอนหลังการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใจนะครับว่าจะมีใครชี่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอันนี้ก็ผมแค่ขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะครับหรือว่ามีใครอยากให้ตานานคนไหนมากันบ้างก็ลงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมาดูต่อแพ็กที่2ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันพรุ่งนี้ก็คือแพ็กของ Player of ร h e Week วิคทุกคนสำหรับ p l a y e เย f ร h e Week ก็สำหรับแพ็กนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันคนละก็จะมีแพ็คเข้ามอาใหม่ก็คือแพ็คของ Player of the Week เช่นกันนะครับก็จะมีใครมาเได้เปิดกันบ้างเรามาทําการคาดการณ์กันก่อนเลยเลยกันนะครับก็สําหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมทำการลงคลิปคาดการณ์ไปนะครับก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่เทุกคนสำหรับซื้อได้ให้การคาดการณ์มันครับนำทัพโดเลียนเ,เนยเมซี่นะครับคือเรียกเนยมาเป้ทุกคนวินิสุูจูเนียนะครับโรดี้ทุกคนจอร์แดนไฮเดสันนะครับบูชูอาร์เมนี่กอนซาโลรามอสนะครับ ดัมฟี่ครับทุกคนโอตามเมดี้อะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือในส่วนของสื่อแรกที่ให้การคาดการณ์มานะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็อยากได้เลโอนีลเมซี่มากๆเลยนะครับก็มีใครอยากได้มันผมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมาดูต่อนในส่วนของสื่อที่2ใน,นการคาดการณ์มาครับก็ตามเที่คนนำทัพโดยเลโอนีลเมซี่เช่นกันนะครับประธานเป้ทุกคนวินิสุสจูเนียรในห่วงฟิลฟอร์เดนนะครับราฟาเอลวารานครับทุกคนแล้วก็จอแดนเฮนเดอร์สันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือ ในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อที่2อนแล้วว่าอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแพ็คนังหมดทุกคนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมาด่วนต่อในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะทุกคนสำหรับอีเวนต์ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม3อีเวนต์ด้วยกันครับผมก็คืออีเวนต์แรกเป็นอีเวนต์ n t n a t i o n a l team นะครับการแจกทีมเชนเดียวทุกคนแล้วก็อีเวนต์ที่2ก็คือการแจกฟรี50ทอก็คือในส่วนของทีมชาติหรือน่ะครับ และปิดท้ายด้วยเอนเตอร์ในเชนอคาบการแจกฟรีอีก50ทองหรือว่า50อีฟรอนคอยนทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสัดส่วนของ3อีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้นะครับและขอเน้นย้ำเพิ่มเติมอีกอันนึงแล้วกันนะทุกคนอันนี้นะครับการรับฟรี500อีฟรอนพอยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะทุกคนก็รีบเข้าไปกดรับกันได้เลยผมเพียงแค่กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะรับไม่ได้เลยสำหรับในส่วนของการแจกฟรี500อีฟร็วนนอยยยกต้ขภัััดครบ ปิดท้ายด้วยเหมือนเดิมคนในส่วนของแมทพาร์ตนะครับสำหรับแมทพาร์ตก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้หรือว่าจะมีการรีเซ็ตแมทพาร์ตในวันพรุ่งนี้เองนะครับก็คนที่ดูอยู่นะครับเล่นแมทพาร์ตในช่องไหนกันบ้างหรือว่าเล่นอยู่ที่ชั้นไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยผมก็ใครที่เล่นระดับฟรีหรือว่าระดับ2หรือระดับ3าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและใครที่อยากปลดล็อกนะทุกคนบอกเลยว่ารีบปลดล็อกคืนนี้ผมก็รับรางวัลกันได้เลยนะคร มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนี่นะครับและสาหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือมันจะมีการรีเซ็ตทุกคนแล้วก็เรามานาการต้องปลดล็อกใหม่ทุกคนแล้วก็อาจจะมีรางวัลเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของนักเตะหน้าใหม่ทุกันนี้ก็เป็นเพียงภาพตัวอย่างนะครับเป็นมาเทพเบดเวดกันทุกทคนเออมีใครรู้จักกันบ้างก็น่าจะรู้จักกันดีส่วนของมาเทพเบดเวดนะครับมีมาเทพเบดเวดไม่พอก็ต้องมีมาเทพลินกาทุกคนนีน่นนประมาณนี้นะครับย้ำว่านี่คือเป็นภาพตัวอย่างนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะเหล่านี้ด้วยก เดี๋ยวต้องมาดูพรุ่งนี้แล้วกัน,นครับว่าจะมีนักเตะคนไหนที่เข้ามาแทนที่ในแมตช์พาร์ททุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนหาผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันทุกคนฝากกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับก็พูดเร็วยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีดครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม E ฟุตบอลที่ถูกกว่าเติมเองตองนี้เลยขอแนะนำ back, เพจติมมเกมรับเติมเกมถถูกถูกทลลุมิติตให้สสส่นสดดงงึ55%เย คุมทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยในรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ